ครับขอสวัสดีท่านผู้ปกครองและ นักศึกษาใหม่ นะครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์รัตนฤทธิ์ จันทรังสี ทำหน้าที่เป็นรองคณบดี ฝ่ายวิชาการและวิจัยคณะศิลปกรรมศาสตร์ นี่แนวทางในการ ขอตอบก่อนนะฮะ พูดพูดไปได้เลยนะ ครับ นะ การกำกับดูแลทางด้านงาน วิชาการของคณะนั้นเนี่ย แน่นอนว่าภาคการศึกษาที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนื่องจากสถานการณ์ โรคระบาดโควิด สิบเก้า ซึ่ง ท่านผู้ปกครองและนักศึกษาก็เป็นที่ทราบดี นะครับ เนื่องจากว่า นานาชาติ นะยังมียอดผู้ติดเชื้อจำนวนมากอยู่ จึงทำให้ คณะศิลปกรรมศาสตร์ และมหาวิทยาลัยราชมงคลธัญบุรีมีความเป็นห่วงใยลูกหลานของท่าน นะถ้าเกิด โรคระบาดเกิดกลับมาอีกระลอกหนึ่งซึ่ง มหาลัยได้มีนโยบายที่ในภาคการศึกษาที่หนึ่งทับหกสาม คือให้สอนจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ทางคณะเข้าใจในความ ยากลำบากในเรื่องของการถ่ายทอด ทางวิชาการ การได้รับความรู้ เชิงวิชาการที่นักศึกษาได้รับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้น คณะมีความเป็นห่วงเป็นใยอย่างยิ่ง นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อ เพื่อความปลอดภัยถึงบุตรหลานของท่าน นะเราเป็นห่วงเรื่องนี้เป็นสำคัญ เราจึงได้ออกแบบ นะออกแบบวิธีการสอนออนไลน์ที่ ที่สามารถให้ นักศึกษาใหม่ ได้รับองค์ความรู้นะครบถ้วน ให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ นะครับ ท่านทางฝ่ายวิชาการจึงขอแนะนำนะฮะ ในการเข้าสู่ ห้องเรียนออนไลน์ เริ่มต้นก็อยากให้นักศึกษาเนี่ยเข้าไปที่เว็บไซต์สำนักงานส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนของมหาวิทยาลัย นะเข้าไปสู่ในหน้าของ ตารางสอน นะ หรือ นักศึกษาต้องการติดต่ออาจารย์ผู้สอนอยากทราบว่าอาจารย์ผู้สอนในสาขาที่นักศึกษาเรียนอยู่นั้นมีอาจารย์ท่านใดบ้าง นะฮะ นักศึกษาสามารถเข้าไปผ่านทางเว็บไซต์มหาวิทยาลัย แล้วก็เข้าไปที่หน่วยงานภายในเข้าไปที่คณะศิลปกรรมศาสตร์ นักศึกษาเข้าไปเลือกเมนูที่เกี่ยวข้องกับ บุคลากร นะฮะบุคลากร นะเข้าไปแล้วนักศึกษาก็จะเจอเจอใน เมนูที่เกี่ยวกับภาควิชาต่างๆนะฮะ ซึ่งภาควิชาต่างๆเมื่อนักศึกษาคลิกเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนักศึกษาก็จะเจออาจารย์ผู้สอนในแต่ละหลักสูตรนะฮะซึ่งใน ในรายละเอียดจะมีบ่งบอกถึงมีชื่อ เบอร์โทรศัพท์นะและอีเมลที่สามารถติดต่ออาจารย์ผู้สอนได้โดยตรงนะครับ นะฮะ แต่สิ่งสำคัญเนี่ยคณะ นะกับฝ่ายพัฒนานักศึกษาคณะศิลปกรรมศาสตร์ นะ เราก็มีช่องทางที่เป็นช่องทาง ช่องทางที่ที่ง่ายที่สุดที่สร้างขึ้นมาก็คือเป็น กลุ่มไลน์ นะ กลุ่มไลน์นี้อา อาอาจจะมีให้ให้เฉพาะเพียงการ การพิมพ์ข้อความถึงหากันนะฮะแต่ไม่สามารถสนทนาเป็นเป็นวิดีโอคอลได้ นะฮะเนื่องมีข้อจำกัดของกลุ่มไลน์นี้เป็นข้อจำกัดของจำนวนอยู่นะครับในเริ่มต้นในนักศึกษานะเข้าผ่านโน้ตบุ๊ก มือถือ นะฮะหรือโทรศัพท์นะฮะ นะ นะผ่านไปยังกลุ่มไลน์นี้ซึ่งเชื่อว่านักศึกษาใหม่ทุกคนเนี่ยเข้ามายังกลุ่มไลน์นี้เกือบทุกคนแล้วนะฮะยกเว้นคนที่เพิ่งสอบเข้าใน ที แคท ห้า นะครับเมื่อเข้าผ่านกลุ่มไลน์นี้นักศึกษาสามารถที่จะแจ้งความประสงค์ นะฮะเพื่อจะพบปะอาจารย์ผู้สอน นะฮะหรือรู้จักอยากรู้จักอาจารย์ผู้สอน นะแจ้งในกลุ่มไลน์นี้ได้เลย ทั้งนี้ทั้งนั้นในกลุ่มไลน์นี้จะมีอาจารย์เนี่ยเข้าไปทักนักศึกษาว่าอาจารย์รับผิดชอบสอนวิชานี้นะนะใครเรียนวิชาของอาจารย์ให้ แอดไลน์อาจารย์ไปได้โดยตรงนะครับ เมื่อหลังจากนั้นแล้วเนี่ย นะอาจารย์จะดึงนักศึกษาเนี่ยเข้าไปสู่ห้องเรียน นะเรียกห้องเรียนออนไลน์ห้องเรียนออนไลน์เนี่ยแน่นอนว่า คณะได้เปิดในระบบ D-Learn ไว้ให้ ซึ่งอาจารย์บางท่านเนี่ยใช้ห้องเรียนออนไลน์แบบ D-Learn บางท่านก็ใช้ Microsoft Teams บางท่านก็ใช้ Zoom ซึ่งในแต่ละท่านเนี่ยจะไม่เหมือนกัน สิ่งนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่า ผู้เรียน สะดวก นะเรียนในช่องทาง ช่องทางไหนจะ D-Learn จะ Microsoft Teams หรือ Zoom นะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้เรียนนะฮะ หลังจากนั้นเมื่อเข้าห้องเรียนไปแล้วเนี่ย การติดต่ออาจารย์ แบบ Face to Face คือติดต่อโดยตรงทั้งวิดีโอคอล ทั้งการแชทนะฮะ นักศึกษาสามารถทำได้หลากหลายวิธีเช่นเดี๋ยวอาจารย์ก็นัดแนะกันเช่นอาจจะเป็น Messenger เป็น YouTube เป็น ไลน์ ส่วนตัวเป็น Facebook นะฮะซึ่งสิ่งเหล่านี้สามารถสามารถนะฮะติดต่ออาจารย์โดยตรงได้เลย นะครับ สำหรับรายวิชาที่มีทฤษฎีกับปฏิบัตินั้นเนี่ย นะ แน่นอนว่าทฤษฎีเนี่ย ครูมั่นใจว่าไม่กระทบแน่นอนนะฮะแต่ภาควิชาปฏิบัติเนี่ย ทั้งครูผู้สอนเอง ทั้งตัวนักศึกษาใหม่เอง ก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะจะสอนออนไลน์กันอย่างไร นะครับ สิ่งเหล่านี้ทางมหาวิทยาลัยได้ได้ได้ให้อิสระกับอาจารย์ผู้สอนในเรื่องวิธีการที่จะทำไงให้เด็กได้องค์ความรู้และก็ทักษะ ได้มากที่สุด ไม่แตกต่างกับการเรียนปกติ โดยที่นะ อาอาจจะให้การสอนแบบ ในกึ่งวิดีโอนะหรือการบันทึกวิดีโอส่งเป็นเทปกลับมาให้อาจารย์ประเมินโดยทางออนไลน์ต่างๆก็ได้นะครับ ถ้าเป็นชิ้นงานปฏิบัติบางอย่างที่อาจจะ ไม่สามารถส่งในระบบนี้ได้ ก็ใช้วิธีก็คือ ชิ้นงานที่สามารถส่งไปรษณีย์ได้ก็สามารถส่งได้อันนี้ก็ขึ้นขึ้นอยู่กับว่าอาจารย์ผู้สอนนั้นจะมีวิธีการที่การประเมินคุณภาพงาน เพื่อพัฒนาผลงาน ของนักศึกษาเนี่ยอย่างไรนี้เดี๋ยวส่วนนี้ก็ทางคณะให้ ให้ ให้อาจารย์เนี่ยเป็นผู้พิจารณา นะซึ่งอาจารย์ก็จะมีความรู้เชี่ยวชาญเฉพาะในรายวิชานั้นแล้วก็อาจารย์ก็มีประสบการณ์ในการที่จะ ในการประเมินผลงานอาจารย์ก็มองออกว่าถ้าผลงานประมาณนี้ส่งมาเนี่ยก็สามารถที่จะประเมินได้แล้วก็แนะนำได้นะครับ อันนี้คือส่วนหนึ่งนะฮะ ทีนี้ในกรณีที่ว่า นักศึกษาใหม่ ที่อยู่ห่างไกล นะ นะอันนี้ก็ก็สามารถ อะไรที่นักศึกษาไม่สามารถทำได้ นะระบบออนไลน์ไม่สามารถ เข้าถึงอาจารย์ได้ไม่มีอินเทอร์เน็ต ถ้าใช้โทรศัพท์ มือถือ โทรติดต่อ ถ้าไม่ได้อีกทำไง นะถ้าไม่ได้อีกทำไงนักศึกษาต้องอาจต้องมีความจำเป็นต้องต้องใช้โทรศัพท์สาธารณะติดต่อมานะครับไปยังผู้สอนซึ่งผู้สอนอาจจะใช้ลักษณะเป็นลักษณะการ การให้โจทย์ นักศึกษาไปทำถึงเวลาก็นัดส่งงานกันนะประเมินกัน นะครับ นะครับอันนี้คือส่วนหนึ่งนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยทางคณะศิลปกรรมศาสตร์ ได้มี ห้องปฏิบัติการ แล้วก็มีสื่อสารสนเทศเตรียมรองรับไว้ให้ นะฮะ สำหรับ นักศึกษาที่มีอยู่ในพื้นที่บริเวณใกล้เคียงกับมหาวิทยาลัย นะครับและสามารถเข้ามาที่มหาวิทยาลัยได้ทางคณะ ได้เตรียมรองรับเรื่องคอมพิวเตอร์ไว้ อย่างน้อย หนึ่งร้อย ชุด นะสำหรับนักศึกษาที่ไม่มีคอมที่บ้านไม่มีโทรหรือโทรศัพท์มือถือมีสมาร์ทโฟนมีแต่สัญญาณเน็ตไม่ดี นะฮะ นอกจากคอมพิวเตอร์หนึ่งร้อยชุดแล้วคณะได้เตรียมระบบ Wi-Fi รองรับไว้นะครับ สามารถเข้ามาใช้ได้นะคณะยินดีนักศึกษาเข้ามาใช้นะครับ นะฮะเพื่อจะ เพื่อจะเรียนออนไลน์กับอาจารย์ผู้สอนอันนี้คือสิ่งที่คณะได้เตรียมรองรับไว้ให้นะครับ ทางด้านการศึกษา ในศิลปกรรมศาสตร์ นะ คณะได้เตรียมสิ่งสนับสนุนการเรียนรู้ไว้ค่อนข้างมากมายที่เตรียมรองรับไว้อย่างที่กล่าวไปเบื้องต้นว่าสื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ นะจะมีห้องคอมพิวเตอร์ที่มีซอฟต์แวร์ที่เกี่ยวข้องกับ วิชาชีพทางศิลปะที่หลากหลาย นะเรามีห้องสมุดเฉพาะทาง ซึ่งเป็นห้องสมุดเฉพาะทางจะมีหนังสือที่เกี่ยวด้านศิลปะ ทางด้านศิลปะการแสดงทางด้านนาฏศิลป์ซึ่งจะอยู่ในนั้น แล้วก็สิ่งที่จะเป็น อนาคตข้างหน้านี้ไม่นานนี้ก็คือจะมี จะมีเรื่องของ อีบุ๊ก เข้ามานะนักศึกษาสามารถดาวน์โหลดและไปอ้างอิงได้นะครับ นอกจากนั้นเรามีห้องที่เป็น Smart Classroom นะฮะเป็นห้อง อัจฉริยะ ที่ นักศึกษาสามารถ เข้ามาใช้ได้ นะฮะมามาเข้ามาในห้องนั้นแล้วเรียนกับอาจารย์ผ่านระบบออนไลน์ได้เลยซึ่งห้องนั้นรองรับไว้ sec ละประมาณ ยี่สิบห้า คนถึง สามสิบ คน นอกจากนี้เรามีศูนย์ก็เรียกว่าศูนย์อัตลักษณ์ ทางด้านศิลปะ นะและนาฏศิลป์ซึ่งศูนย์อัตลักษณ์นี้ ชื่อย่อเป็น ซี โอ อี ศูนย์นี้ตั้งกันมาเพื่อ หนึ่งเหมือนหน้าร้านที่คอยรับรับโจทย์จากสถานประกอบการภายนอก แล้วรับมาแล้วทำไง รับมาแล้วให้นักศึกษาลองทำงานจริง ถ้านักศึกษามาฝึกปฏิบัติงานในศูนย์นี้ ลองทดลองทำงานจริงกับโจทย์ที่มาจากภายนอกเนี่ย เป็นการฝึกและพัฒนานักศึกษาที่ก่อนที่นักศึกษาจบออกไปแล้วก็ไปทำงานกับสถานประกอบการ นักศึกษาจะเป็นนักศึกษาที่มีความเป็นนวัตกรและมืออาชีพ นะฮะ ก่อนที่จะไปทำงานนะฮะ นะอันนี้คือสิ่งที่ เราเตรียมไว้ให้นะ นอกจากนั้นจะมีห้องปฏิบัติการเฉพาะทางในแต่ละหลักสูตรแต่ละสาขาวิชานั้นจะมีธรรมชาติที่แตกต่างกัน ทางด้านทัศนศิลป์ก็มีอีกฟังก์ชันหนึ่งทางด้านออกแบบก็อีกฟังก์ชันหนึ่ง ทางด้านนาฏศิลป์ก็อีกฟังก์ชันดนตรีก็อีกฟังก์ชันหนึ่ง ลักษณะอย่างนี้จะมีห้องปฏิบัติการเฉพาะทางจริงๆนะครับแล้วการเรียนการสอนคือ face to face อาจารย์กับนักศึกษาใกล้ชิดกันมาก ถึงเทอมหนึ่งทับหกสาม ความรู้สึกเหมือนเราอยู่ห่างไกลกัน แต่ว่าเมื่ออาจารย์ติดต่อและได้พูดคุยกันแล้ว ความใกล้ชิดยังเป็นแบบ face to face ยังใกล้ชิดกันมากขึ้นนะครับ อันนี้คือสิ่งข้อดีของของสถานการณ์ในช่วงเวลานี้นะครับ นอกจากนั้นเนี่ย สิ่ง ที่ มีที่เป็นรากเหง้าของคณะศิลปกรรมที่สำคัญก็คือเรามีศูนย์ศิลปะวัฒนธรรม ซึ่งเป็นโบราณวัตถุที่เก็บไว้แล้วก็มีมีประวัติศาสตร์ที่ที่ให้ นักศึกษาใหม่ได้ศึกษา มีหอศิลปกรรม หอศิลปกรรมนี้เป็นหอจัดนิทรรศการศิลปะ ที่สำหรับนักศึกษาที่มีผลงานดีๆนะมาจัดแสดงเพื่อเผยแพร่ และนอกจากนั้นเนี่ยนอกจากเผยแพร่แล้ว นักศึกษาทุกคนมีโอกาสขายงานได้ แล้วมีเงินสำหรับ นะใช้จ่ายในช่วงระหว่างเรียนได้นะครับ ทีนี้การพัฒนานักศึกษาเนี่ย นะทางคณะศิลปกรรมเนี่ย ต้องการพัฒนานักศึกษาให้เป็นอะไร เราเป็นนักตวนักนวัตกร เป็นนักคิดสร้างสรรค์ นะแล้วเป็นคนที่มีทักษะเรื่อง ไอ ซี ที แล้วก็ เป็นผู้ ประกอบการและก็เป็นครู เป็นครูสอนศิลปะ ครูสอนทางด้านนาฏศิลป์ นะและดนตรี การพัฒนาทางด้านการเรียนการสอน นะคณะศิลปกรรมศาสตร์เนี่ย มุ่งเน้นให้ ให้นักเรียน นักศึกษาใหม่ทุกคนเนี่ยนะฮะมีนิสัยที่ใฝ่เรียนรู้ และกระตือรือร้นนะครับ นอกจากนั้นก็ ต้องการที่จะให้ มีพัฒนาเรื่องของทักษะ ความสามารถในวิชาชีพ นะฮะ นะครับนี่สิ่งเหล่านี้นะเราจะสอนให้ทุกคนเนี่ยนะเป็นคนที่ออกก่อนออกไปสู่สังคม นะเมื่อออกไปสู่สังคมแล้ว นักศึกษา มีการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะซึ่งแตกต่างจาก วิชาชีพอื่นๆนะฮะศิลปะมันสามารถเรียนรู้ได้ตลอดชีวิตนะฮะ หลังจากจบการศึกษาแล้วบัณฑิตจะได้อะไร เราจะเป็น คนที่เป็นครู นะฮะในสพฐ คนที่เป็นครู ในโรงเรียน เอกชน วิทยาลัยเอกชน สามารถเป็นผู้ประกอบการ สามารถรับเหมางานที่เป็นงาน รับเหมางานที่เป็นงาน งานฟรีแลนซ์ต่างๆเช่นงาน organize งานตกแต่งอาคารสถานที่ นะฮะ หรือ รับเหมาในเรื่องของการจัดทำคลิปวิดีโอซึ่งซึ่งสิ่งเหล่านี้ สาขานิเทศศาสตร์ได้ได้ได้ทำไว้ นะครับได้สอนหรือผลิตนักศึกษาที่สามารถสร้างคลิปวิดีโอ ได้นะครับนอกจากนั้นเนี่ย ก็จะมี การออกแบบเครื่องแต่งกายเรื่องแฟชั่น สามารถ สามารถออกแบบ นะแล้วก็เป็นลักษณะดีไซเนอร์ออกแบบให้ดารา นะ แล้วก็สามารถที่จะ ออกสู่ตลาดในเรื่องของวงการแฟชั่นซึ่งทางคณะศิลปกรรมศาสตร์ได้ เอ็ม โอ ยู ในเรื่องของสถานประกอบการที่เกี่ยวด้านด้านงานออกแบบแฟชั่นโชว์ที่มีชื่อเสียงระดับ นะระดับประเทศนะครับ นอกจากนั้นเนี่ย เด็กศิลปกรรมศาสตร์ก็จะมีบัณฑิตของศิลปกรรมศาสตร์เนี่ยก็จะเป็นนักคว้ารางวัล ทางด้านงานทัศนศิลป์ เช่นรางวัลในการประกวดงานต่างๆซึ่งที่ผ่านมาไม่นานนี้ก็จะมีนักศึกษาสาขาวิชาบางสาขาวิชาที่ได้รางวัล การประกวดดาวเด่นบัวหลวงนะฮะซึ่งมาจาก ทั่วประเทศแล้วก็ได้รางวัลยอดเยี่ยมได้เงินรางวัล หนึ่งแสน บาท และนอกจากนั้นก็จะมีรางวัลต่างๆมากมายนะครับนอกจากนี้ เราจะเป็นนวัตกรที่ ที่ทำเป็นคิดเป็นแล้วเราจะเป็นนักเขียน นะบางคนจบแล้วเนี่ยไป apply เป็นนักเขียน นักเขียนหนังสือ นะฮะ บางคนไป apply เป็นการทำผลิตภัณฑ์ที่เป็นของที่ระลึกจัดจำหน่าย นะ สุดท้ายแล้ว บัณฑิตศิลปกรรม ที่ ที่อยากจะบอกท่านผู้ปกครองและ นักศึกษาใหม่ บัณฑิตที่จบไปนั้นเรามีเรื่องที่น่าภาคภูมิใจก็คือเป็นบัณฑิตจิตอาสา นะฮะ ที่ผ่านมานี้บัณฑิตจิตอาสาเราทำงานมากมายเช่น จิตอาสาไหวในตอนงานพระราชพิธีพระบรมศพ นะในหลวงรัชกาลที่เก้า แล้วก็จิตอาสาในโครงการ โครงการพระราชทานของในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับ อันนี้ได้เสมอมานะฮะ นะสิ่งเหล่านี้จึงขอให้ผู้ปกครองไม่ต้องเป็นกังวลนะครับในฐานะผม และคณะศิลปกรรมศาสตร์นะฮะเรายินดีดูแลบุตรหลานของท่านนะให้ได้รับองค์ความรู้ ทางด้านการศึกษาศิลปะได้ครบถ้วนสมบูรณ์นะฮะ หากท่าน มีข้อสงสัยประการใดสามารถติดต่อ มาที่ผมโดยตรงหรือคณะศิลปกรรมศาสตร์ได้เลยตลอดเวลาเลยนะครับถ้าเราผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันแล้วเราก็สู่การเรียนการสอนปกติ ทางผมก็หวังว่าให้เป็นปกติโดยเร็วนะครับเราอยากเจอน้องๆที่เป็นนักศึกษาใหม่ที่น่ารักทุกคนนะเข้ามาสู่ใน ในรั้วมหาวิทยาลัยและอ้อมกอดของครูบาอาจารย์ที่จะดูแลบุตรหลานของท่านนะเหมือนครอบครัวเดียวกันนะครับครับสวัสดีครับ